เกิดอะไรขึ้นแก้วตา
น้องนิมิตฝันเห็นเสือ น้องฝันว่าน้องหลงป่าหาทางกลับเรือนไม่ถูก จึงล้าเรียวเที่ยวในดงไพรแล้วเสือก็จะตะครุบน้องเข้าป่าไป
ไม่เป็นอันใดดอกน้องยา เพียงฝันโบราณว่าฝันร้ายกลับดี มิมีอันใดดอกวางใจเถิด
พ่อแม่
อันใดกันลูกแก้วจึงได้ผุนผันเข้ามาเช่นนี้
ไอ้ขุนช้างมันยื่นฎีกาฟ้องร้องอย่างพระพันวษาเรื่อง ท่านแม่ พระองค์จึงทรงรับสั่งให้พวกเราเร่งไปแก้คดี
เย็นเถิดน้อง อาจไม่มีอันใด วางใจเถิด พี่อยู่กับเจ้าณที่นี้เคราะห์กรรมอันใดหาทำอันตรายเจ้าได้ไม่ ไปเถิดลูก
ท่านยังคงจำวันไต่ความได้หรือมิได้
มิรู้เลย
ครานั้นคงเป็นกรรมของกระหม่อมที่ถึงคราวกระมัง หากเป็นเพลานั้น ไม่ว่ากระหม่อมฉันจะพูดอย่างไร คงเป็นเพียงลมพัดยอดเขา หามีผลใดไม่ เนื่องด้วยเคราะห์กรรมของกระหม่อมฉันเอง
หรืออาจเพราะเคราะห์นั้นมาจากลมจากเรา
จึงหวังให้พระองค์ทรงใคร่ครวญดูเพคะ ครานั้นที่พระองค์ทรงรับสั่งมอบกระหม่อมฉันให้ไปอยู่ด้วยขุนแผน ต่อมาเมื่อขุนแผนจำคุก ขุนช้างจึงมาแสร้งทำเป็นว่าพระองค์ทรงมีรับสั่งให้ขุนช้างมาดูแล เนื่องด้วยกระหม่อมฉันตั้งท้อง
นี่มึงใช้อำนาจกูอ้างหรือ กูจะเฆี่ยนมึงให้หลังลายเสียให้เข็ด แต่มึงก็อยู่กับมันมานาน ยายคานี้จึงหนีออกมา
จะหมื่นวายรับตัวกระหม่อมฉันมาเจ้าค่ะ
มึงก็ด้วยจะหมื่นไวคิดว่าตนมียศใหญ่โตนึกจะทำอะไรก็ทำไม่นึกถึงหัวกูคงเป็นเพราะพ่อมันเห็นรู้ด้วยเป็นแน่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคะมึงไม่ต้องมาแก้ตัวแทนกันเอาล่ะกูจะตัดความให้มึงมึงจะอยู่ด้วยใครเรื่องราวมันจะได้แล้วเสร็จไป
อันตัวขุนแผนนั้นกระหม่อมฉันก็บุกป่าฝ่าดงมาด้วยกัน ส่วนขุนช้างก็เฝ้าเลี้ยงดูปูเสื่อสรรหาบริวารบ่าวไพร่มาให้ใช้มิขาดมือจะหมื่นไวยเองก็ลูกในอกกระหม่อม
อีวันทองมึงนี่มันสองใจละโมบโลภตัณหามึงจะเอาทั้งหมดทั้งสามคนคงมิได้กระมังหากมึงเลือกมิถูกกูจะเลือกให้มึงกูจะเลือกเอาเสนียดออกจากเมืองกูเอาอีสองผัวนี้ไปกุดหัว ทั่วบางจนตาหน้ามันอีสองใจจะไล่เมืองกูพวกมึงจงจำไว้สอนใจต่อไปภายหน้าสอนลูกเตือนหลานไปจนตายความระยำเช่นนี้อย่าได้เกิดความต่ำช้าเช่นนี้อย่าได้ทำอย่าให้ลูกเอาเยี่ยงมิให้หลานเอาอย่างโลหิตที่มันไหลหลั่งอย่าให้แปดเปื้อนเป็นเสนียดแผ่นดินกู